สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรา ย้ายมาอยู่อีกถ้ำนึงแล้วนะคะ ถ้ำนี้ มีชื่อว่าถ้ำสติค่ะทุกคน ซึ่งถ้ำนี้เข้ามาแล้วต้องร้องว้าวมากๆเลยทุกคน เพราะว่า จะมีนี่ อันนี้คือพระนั่งนะคะ พระนั่งที่อยู่ด้านหลังนี้นะ เป็นพระที่ทุกคนเห็นไหมนี่คือถ้ำนะคะ ที่เขาแกะสลักหินออกมา แล้วก็คือแกะสลักจาก แกะสลักพระเนี้ยจากหินด้วยนะ ใช้เวลาก่อสร้างทั้งหมด 6 ปีด้วยกันนะคะ สุดยอดมาก พาทุกคนมาดูนะคะ นี่นะคือเขาเจาะ ถ้ำนะคะ เจาะหินเข้าไปแล้วก็ทำการนี่แกะสลักพระมานะคะ นี่เดี๋ยวจะดูให้ดูนะทุกคน นี่คือ ทุกอย่างคือต่อกันหมดเลยเห็นป่ะเนี่ย แกะมาแบบนี้ใช้ช่างทั้งหมด 15 รุ่นด้วยกันนะคะ กว่าจะเสร็จสมบูรณ์แบบนี้ทุกคน แล้วก็ ที่นี่นะคะ ก็คือว่าใครที่มากราบไหว้นะคะ สามารถลอดได้ที่ใต้ฐานพระนะคะ วนด้านซ้ายไปขวานะคะ อธิษฐานรอด3รอบนะคะทุกคน สวยมากๆ วิจิตรการตามากนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จะคือ รูปต้นแบบนะคะ นี่คือรูปแบบนี้นะ ต้นแบบ แล้วก็ สามารถที่จะนี่ค่ะ ปั้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แกะสลักนะทุกคน นี่นะคะ แล้วในถ้ำก็จะมีเป็นพระนอนนะคะ เรามากราบสักการะได้นะคะ
กราบไหว้พระนอนด้านในแล้วเชิญด้านบนนะคะ
ก่อนที่เราจะ
ขอพรลอดใต้ต่ำนะคะ 3 รอบค่ะ
ไปรอดพระ รอดใต้พระนะคะ นี่นะคะ ถ้ำนี้ก็สวยมากๆเลย ถ้ำนี้นะ เราก็จะมีเป็นรูปวาดด้วยนะคะทุกคน
ผู้ใจบุญก็ทำให้เนี่ย
ที่นี่คือ เป็นงานประติมากรรมชั้นเลิศ สวยมากทุกคน ใครที่สามารถแวะมาเที่ยวชมมาได้เลยนะคะ ก็เปิดมาตาม GPS ทางเข้าอาจจะ ก็ไม่ได้ลำบากถนนเล็กๆ แต่ก็มาถึงได้นะคะ วัด ถ้ำสติค่ะทุกคน อยู่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีจ้า อันนี้ทางเข้ามาทุกคน แกะสลักมาแบบอย่างงามอ่ะ สวยมากค่ะ เยี่ยมเลย อันนี้ทางขึ้นก็ไม่สูงมากนะคะทุกคน สามารถเดินลงได้ เดินขึ้นมาได้นะ เมื่อกี้ตอนขึ้นเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เราถ่ายจากข้างบนลงมา ก็ สะดวกอยู่นะคะ ทุกคน คนแก่สามารถมาได้นะ เพราะว่าด้านในถ้ำนี่บรรยากาศเย็นร่มรื่นนะคะ ไม่ร้อน แล้วก็ไม่ต้องเดินเยอะด้วย นั่งพักกันสบายๆนี่นะคะ ทุกคน แบบนี้เลยค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ เราสามารถที่จะมาแปะทองได้นะคะ กราบไหว้สักการะบูชาได้นะ ยังมีพระอีก หลายๆองค์เลยนะคะ มีสะเดาะเคราะห์สะเดาะชะตาถวายสังฆทาน มีครบหมดทุกอย่างเลยนะคะ นี่บรรยากาศ เด็กน้อยของเราสองคน ไปค่ะไปจุดธูปทำบุญกันนะคะ ก็ทำบุญกันเรียบร้อยปิดทองเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็อย่าลืมนะฝากกดติดตามพวกเรานะคะที่ช่อง I'm a Big Eye ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วนะคะก็ จะพาไปเที่ยวไหนไม่รู้คอยติดตามดูไปเรื่อยๆนะไปเด้